สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่าเนาะ มื้อนี้เราจะพาไป หาหอยกัน ไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้หรือบ่ไป อุ้ย ก็มาในฟอร์มการสร้างเนาะ ใส่เสื้อ เกษตรกร หากะมาแต่หน้าโอ้โห น้ำลึก ยังมาได้อาบน้ำซะก็มาหาการหอยละ อ๋อน้ำลึกอีหลีนี่ โอ้ยเบิ่งทางไปกันนะพี่น้อง ขนาดน้ำท่วมเด้นี่ น้ำท่วมคนข้าม คนก็ออกมาหา หอยหลายอยู่ มันแต่มันมืดเนาะ เห็นสองสามคน ไปเบิ่งกันเลยว่า สิได้บ่เห็นไข่มันนี่ อ๋อตอนนี้เขาก็เห็นหอยแล้วน้อยๆนึง เห็นจมลงไปแล้วใช่แล้วเอ้า บ่ได้ซ้ำหายหายหาย ห่วย ลอยนี้ก็เป็นวันนี้ หอยเชอรี่นี่ อืม น้ำนี่มันตื่นเลยพี่น้อง คือเห็นหน่วยหนึ่งนี่นี่ อ่าหนึ่งนี่ เบิ่งเอาจะเอาสามหน่วยพร้อมกันเด้อ นี่สอง สามหน่วยพี่น้องโอ้มานมานมาน มุมนี่มานนะมุมนี่ ไปไปไปต่อ เดินข้างหน้าไหม อ่าหน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้ โอ้ย ขามไปได้อยู่บ่น้อแบบนี้พวก โอ้ข้างหน้า น้ำเลิกปะโทพอจัก บ่ได้บ่ได้ไปขั้นใหม่ไปขั้นใหม่ ไป อุ้ย เลยเป็นอะไรเนาะ ทางก็ได้ คือเห็นกระปูแวบๆ โอ้ยเป็นอะไรอีกถึงมาเจอกันอีกเลยดิ พี่น้องหน่อยนี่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  โอ้ยมันสิหนีไปอีกแล้ว นี่ หน่วยนี้ยังหน่อยเนาะบ่เอา ทำไง ตุ่มลาในน้ำมัน นี่หน่อยนี่ เสียงมันถิ่มสิคุ คุอยากแตกคือบ่จัก พี่เลิกเนาะเพิ่นมานก็ได้ เอ้าผู้บ่มานนี่ คอยเก็บไปแล้วเพิ่นฟังเสียงมันถิ่มสิคุนี่ คุเพิ่นบ่อยากแตกเพิ่นบ่จัก พุน่ะ สะอ้อนแท้ เจ้าว่าสั่นเนาะซื่อบ่จักไปเบิ่งเห็นสองหน่วยนึงบ่ก็สองหน่วยนี่ นี่ ต่อ ยังมีอยู่หน่วยน้อย ก็ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา บ่หาอันหนึ่งหาอันหนึ่ง นี่ นี่มาเรื่อยๆโอ้ไข่ขั้นนี่โอเคอยู่เด้นี่ หนึ่งโอ้สแวกแก๊กกันอยู่ สาม ขั้นนี้ได้เรื่องได้เรื่อง นี่มันอีกแล้วนี่ สอง สามหน่วย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่หน่วยนี่ หนึ่ง สอง อุ้ย <laughs> คิดว่าหอยมองแต่เบิ่งกันดิ แหม โอ้คันแบบนี้ ไปเมื่อไว้อยู่คันแบบ เนี่ยจุ่มสับ โอ้มันขึ้น ตีตาแท้ บ่หน่วยบักใหญ่บ่งามอีก งามมาเลยพี่ หอยธรรมชาติบ้านเฮาเด้นี่บ่ได้เลี้ยงเด้นั่น มานน้ำ นี่เจอ สาวหน่อยมากัดหอย เดี๋ยวนี่มาเอาไหมนี่ นี่
ก็ถ่ายคลิป
ถ่ายครอบครัวเจ้าเลยเลย มาเบิดครอบครัวพุ่นนะ ลึกแล้ว หอยลายบาดเฮานี่พาลูกพาเต่าเก็บหอยมาเบิดครอบครัวนี่นั่น ระวัง ระวังเยืองท้องเด้อกินหลายล่ะ อ่าไปทางไม้ซะ
เอ้ยเพียงสิมาพ่อยืงพ่อยิง
เพิ่นหาเฮาไปหาทางไม้ซะ อ่าพี่น้อง มาเจอทีมงาน YouTube แบ่ส่วนต้มนี่พวก
ตำรวจไปจับได้เลย
เต็มเลยพวก พูนะกล้องก้นก้นมันอยู่ก็มี ผู้เยื่องก็เยื่องให้เฮาเพิ่นบ่มีนะนี่ติ โอ้ตัดทรงผมใหม่อีก <laughs> กลิงลม <laughs> เอาอันนั้นก็ตัดผมใหม่อีกมีแต่พวกคือลิงลมแท้ อ้อบ่มานเลยสาคุณซ้ำมาเอาบุญ หนีแล้วเฮาแบบนี้ โอ้ย ผีเจอผีเนาะสาอันนี้มาเจอกันเองนี่กับทีมงานนี่บ่ได้เรื่อง เบิดแล้วสะหอยเฮาเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่น
แต่งหึงกับเมื่อไว้ข้างนี้
ไปเบิ่งพวกเพิ่นก็อุ๊ย
โอ้ยเอาแพ้มากลางกันหน่อยเกิน
อ๋อคนเต็มนึงแน่ อ๋อเพิ่นมีแต่ผู้มันหมานแท้ มึงแน่น่ะเพิ่นบ่ฟังความแม่น่ะเพิ่นเอาฮอดกระปู แม่เพิ่นบอกให้มาเอาหอย เพิ่นบ่เอาฮอดกระปูนั่นบ่ได้เรื่อง
เอาเบิดเลย
อ๋อ
เอาหอนนวลเอา
ปวด
มิ้นถ่วงยุงในรองเท้าเลยมิ้นมา
บ่น่าจื้อฮอดรถกันนี่คนคุมเดียวนะ
เยอะนะคนกลุ่มเดียวกัน
อ๋อ ลึกแห้งนี่นั่นเฮาก็บ่มานแน่แบบนี้ คันบ่ได้เด้แม่เฮาตีแล้วเมื่อนี่ น้ำท่วมแล้วมันลงหอย ก็มาหากินหญ้าแถวนี้ล่ะพี่น้องเบิ่ง อันนั้นก็
มาน้ำกันหน้านี่เลย
อันนั้นก็เพิ่นก็มาถ่ายคอนเทนต์คือกันเนาะ เอ่อช่องอีช่องก็ชื่อช่องฮะ
พีไทยบ้าน
วิถีไทยบ้านสี่เจ็ดว่ะ
พีไทยบ้านพีเจ็ดเด้อ
เลขเลขอาถรรพ์เพิ่นเลขสี่เจ็ดนะ
ให้เขามาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ
ผู้สาวตัวเพิ่นสี่สิบเจ็ดเทื่อเพิ่นว่า เอ้า ถ่ายเพิ่งเฮิงนึกว่าหอยขี้ควาย อย่า เอาแล้วเบิด เบิดในหมกม่วงแล้วขี้ขี้งัวบาดนี่ คักแล้วสิได้กินได้ยำอยู่บ่เนี่ยนี่ ไม่ได้แต่ขี่กับในง่วงนี่แล้ว โอ้บ่เป็นตะหมานแท้ บ่มีบ่แท้นี่ น้ำก็หลายแล้วพี่น้อง แถวนี้คือว่าอยากมี เห็นตะไคร่อีกแล้ว ไข่เพิ่นก็ได้ ไข่หอยเชอรี่นี่สีงามนะก็ต้องลงอย่างเดียวแหละ ต้องหาตามให้หน้าแหละ อืมหน่อยนี่เอ้าจมอีกแล้ว อืม อืม อิบ น้ำ เคยเก็บอยู่นี่ โอ้มีอยู่มีอยู่ หลายอยู่พี่น้องนี่ อืม พูดนะ อ๋อเจ้า อุดมสมบูรณ์อยู่เด้บ้านเฮาก็ได้ หอยเชอรี่เด้อพี่น้องบ่ได้แม่นหอยอัน บ่ได้แม่นหอยขี้กระต่ายบ่แม่นหอย เจอซ้ำมา จับไปไวเลยอีกสิลอยไป สี่ มาแถวนี้มันเนี่ย มีไงเลยผม จับเสาอยู่บุ้ย อุ้ยเกือบเสากับปั้น อืม ต้มใส่แจ่วสมคักๆนี่ปะ แสบแท้ได้นี่แก้มเหล้า อืมผลงาน ได้หลายเติบละ ส่วนหนึ่งก็สิเอาไว้ ต้มกินแน่ละส่วนหนึ่งก็สิเอาไปพอใส่ บังลั่นเนาะใส่บังลั่นเอาเอียนอยู่หน้าพุ่นละ อยู่หน้ามีพุ่นละ เมื่อได้ไปหน้าก็เอาไปเพิ่นใส่เอียน เอาก็ได้กินทั้งหอยแล้วก็ได้กินทั้งเอียนพร้อม two in one two in one พาไปเบิ่งมันเพิ่นใส่เอียนเนาะว่าสิหมานบ่ เมื่อหน้าจะไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่เอียนนะ เมื่อนี้เอาหอยไปก่อน ทางก็ได้ หมู่มาน้ำกันก็จักไปใช้ เห็นผู้หญิงแล้วก็ไปน้ำก้นเขาเจ้าไอ้ต้อยผู้ วู้ บ่ได้เลือก ขาได้เด้ออย่าให้ย่างเมื่อเด้อ เห็นผู้หญิงแล้วก็ไปน้ำผู้หญิงโอ้ยบ่ได้สนน้ำหมู่น้ำคู่ ได้เลือก มากก็สิถิ่มเฮาเมื่อล่ะผู้ ผู้น่ะผู้น่ะ โอ้ไปน้ำผู้หญิงนะผู้ ตอนนี้ก็กำลังย่าง ไปหาหมู่ หมู่ถิ่มแล้วไปหาผู้หญิงผู้ ควงเลยหมู่ก็ได้ มากัน ถิ่มกันข้างนี้ ย่างมาผู้เดียว ตายดอก หมูกระถิ่มโอ้ย มาถ่ากันจังดิ ไปหาผู้หญิงผู้เสยซัมแบ่เถอะ อันนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะเพื่อน
นอนต่อตรงกูเปมานอนนี่ผู้เดียว
เพิ่งเนี่ย หัวหน้าทีมนะนี่ส่วนต้มกูมือ
ต้มหอยตีจะสั่งก็ดีหลาย
ต้มหอยต้มหอย อันนี้นี่นี่บักถิ่มเฮานี่
นอน
นี่บักเสือขาว
ใต้ทงนี่
ซัมแบ่เถอะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตุกแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซัมแบ่เถอะน้ำมาไปบริจักที่
ใครอยู่
อันนี้ก็ได้แต่หัว
เก้า
ส่งขึ้นเด้อขาตั้งกล้องนี่ใส่ไปซื้อแต่เลี้ยงก็บ่ได้
บอกแม่บอกว่าหนึ่งเขาในลูกผมก็ตีงอยู่
ว้าเถอะ ตรงนี้ มางมหอยตั้งแต่สามโมงแรงพุ่น เบิดสภาพ
บอกเมียงุ้มหอยแต่สามโมงผมจะตบมือได้แป๊ะแป๊ะ
เมื่อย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 พี่น้องเอ้ย
นี่พุ่น อืม
ดีเลย
พุ่นนะ เมื่อยแห้ง นักหอยกับพ่อปานนั้น
เมื่อยจักสิรอดหรือบ่รอด
มาสรุปผลงานพุ่นนะ
เอาไปถ่าย
คุสามสี่หน่วยพุ่น
แปดโมงครึ่ง
โอ้ยบลักดอกขอถ่ายคลิปแหน่บาทหนึ่ง
ต้องกระ
พุ่นนะ
นั่งลง
ถอกใส่คู่เดียวแล้วก็ปั้นกันมาแล้วนะ
โอ้ย
เจือหวยไปหวยมา
เขาสิเอาไปต้มซุ่มกันเขาออกสองหน่วยเด้อ แม่เขาสิให้
ไอ้เปลี่ยนลงมาไฟออกแล้ว
เพียงบาทเนี่ย
มันบ่เปิดแฟลช
พุ่นนะ
ของข่อยที่ทางตัวนี้น่ะข่อยจืออยู่
หมูได้กุ้งอีกอันนี้
พอแล้วทางนี้นะ
กุ้ง
พยายาม
ต้องไป
ขาในบึงนี่
ที่ต้มกว่าหันกัน
มี
เอาสิไปต้ม
ข่อยได้ทาง
มีตัวเต้นแล้วก็ตัวตายแล้วนะกุ้งกุ้งบึงขาม
แม่นป่ะเฮ้ย มาห้ามที่ทางนี้เนาะ
บ้านเพิ่นซิม
ตัวนี้บ่แม่นนี่นะ
อ๋อ
กุ้งใส่ขาในบึงนี่เขามาใส่มัน
ว้าต้นไม้นะ
อ๋อ
พยายาม
มาเอฟ
อ๋อเจ้าผู้เพิ่น
เฮ็ดได้ไหนเอาไปต้มวะเอาต้มใส่นะต้มต้ม
เพิ่นหมานเด้อฮะ โอ
อายเด้เนาะอายเด้เนาะ
้ หอยเผือกได้นี่หอยดอน คือกันกับควายดอนนั่นแหละ
อ่าตัวเลยสมอยสังเลยเลย
ทำหอยสังหอยสังเลย
สังทองดูแม่
เอาเจ้า
อ่ะบ่บ่ไปต่อย
บ่ไปต่อกูเลยเนาะ
<laughs> หอยสังเลยหอยสังดอก
บ่ทิ่มมุกเลยเนาะหอยสังกับสังเลย ตะอุก
เอากับสังทองดูแม่เนาะ
เอา
อ่ามันมีครูมันไหน
แล้วที่ลงไปเอานะ
เอามีครูอีกอ๋อ สสะออนเด้พวกมีครูดิเฮาผู้เดียวหรือมา
อายเด้เนาะ
เอออะไรกับปูไตออกนะฮะ
อ่าเบิ่งหน้าน้องสาวเพิ่นได้หอยครูดิ
หน่วยบักไง
ไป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 
ไปสอน
ไอ้แหละ
มึงแน่
โอ้ยแต่สาวลูกไปข้าวหนึ่ง
หมอนี่บ่ฟังความแม่นี่แม่บอกให้มาเอาหอยมาเอาหอยกระปูนี่
เอากับบุเปิดไม่ได้
เมื่อแม่ให้แท้ๆ
ตื่น อยู่เพื่อนกับกับปูร้ายอยู่เด้ ชิปปะโต้เนี่ยนับไป
พุ่นน่ะอ๋อมีแต่ผู้มันมัน มันเพิ่นก็บ่มันมันหอย
ไปก่อยได้กุ้ง
เออเสียลงไปก่อยแล้วสีแดงหายที่โตไปหาลงไปไปไปเมื่อไป
ของเฮานี่น้อยเดียวนี่
เดี๋ยวลงไปทำ
หมอนี่แห้งหน่อย
เอาไปขัวกินนะ
พวกเพิ่นสิไป
อ่าที่เจ้าลงไปนั่นอยู่นะนี่ขอเธอขอลงไป
ตั้งวงกันว่าซั่น อ่า มาหับหมู่กัน ลงไปนำกัน มาเด้อสิไปอยู่บ่ มา เรามาแล้วตายเลย แล้วลงไป กินต้มหอย ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงสิบโมงยังนี่แหละ ลงไปเพื่อนหมู่กัน นี่ฮอดแล้วโอ้ยเสียงเบรกกันเลย นี่ ทีมงานเพิ่นโอ้ยซิกเซล
โอ้ยนอนผ่าเดินแล้วบ่ โอ้อยู่ดีมีแห้ง
อ่า
เชิญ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 
ใช้แนวอันแนวอันหมูฟูมาหาน่ะนะ ปีแหละพี่น้องเลยบ่ได้มาเฮือน
แบบ
พี่สักแลนโถ โถหน่อย
ตัวอันนี้แนวตำรวจเขากวดนะ
ปวดเหี่ยวนะ
ฮะ
โมเมน
ยังของแก้มนี่ ครัวแม่งแข้งน้อยมาแต่ใช้เสียงควงหลวงพระบางผู้ใดนี่จังได้กินนี่
ไอ้ที่บ่เป็นเหนียวเบ้ย
สวรรค์เท่านี่บ่มีได้นี่ มาแต่เหนือผู้เด้ออันแม่งแข้งน้อย
เป็นจวย
โลโลละหลายพันเลยนี่ โลละสองสามแสนผมบ่จัก
เฮ้ยจะมาคืนแต่
ของดีของดี
เอ้า
อืม
อ๋อ
สบายดี โอ้โห
อ๋อ
เห็นยังกินนี่น้องน้ำมันคืออืออืออยู่
กิน
อ่าอยากนอนแล้ว
นั่นเนี่ยหอยมันแบบแบบก็ยังโต ให้เอื่อยเอามากินขึ้น
มันเห็ดแข้งเขาไปเอาจะม้วนอยู่
สามสี่
พวกเขา
อยู่เหนือพุ่น
เขาไปหูดนั้นกูใหม่อันดำๆหน่อยๆมะ
จักมันเป็นยัง
มึงคาโต้
เป็นยัง
หัว ไอ้อันติ๊กต็อก
ใช่ไหม
เห็นอยู่
อันนี้ก็บ้านเฮาบ่มีมากันเหนือ
มาแต่จำพร
เออมันเป็น เขาไปหูดตามกุ๊กใหม่เอา
จำพรบ่ จำพรมีเนาะ
เขาบอกนะ
นะพี่น้อง แนวแก้มแนวแก้ม
แมงแซงแมงแซง
แมงแซง แมงแซงน้อย กันบ้านพี่น้องเอิ้นว่าแนวใดนี่นะ เอิ้นคือกันอยู่บ่อันนี้แมงแซงน้อยไทยข่อยเอิ้น แมงแซง
มาเด้อมาเด้อนี่มาแล้วนี่ กุ้งเต้นก็มีนี่โอ้ย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เจียวสมกินกับหอยอ๋อเถอะ
อ่าหนามแต่ทุก
เอาของดีหามาตั้งกิบคือจังหวะ
นี่ บายอง
มาเด้อพี่น้อง
นี่ผู้ต้มนี่
ต้มหอย
ต้มใบ ต้มใบหรือต้มหอย
ต้มใบ
คอยผู้ยองเด้อคอยนะ
ฮะ
ยองอย่านั่งบ่บ่
ผู้ร่วมอุดมการณ์นี่
คันมีคดีก็ติดคุกนำกัน
มีคดีก็ติดคุกนำกัน
มาเด้อมาเด้อเขาลงมือก่อนหน่อยนะนี่
มาเบิ่งน้องเพิ่นกินหอยนี่
เอาหอยคือไข่
เอา
หอยตะปู
มันเฮาต้องเอาตามันออกเขาจะกินตามันเออ
หอยไม่ม่าน อืม
ต้นไม้
อืมแซ่บเนี่ย
ข้างหลังสวยมากทำบ้านต้น
ป้าบ่ได้กินแต่โดน
ได้เพื่อน
อืม
รีวิว อ่า
การต้มหอยเนาะคันอยากให้มันแซ่บ
ผมจะ
ต้องต้มใส่หม้อเฮ้ยบ่แม่น
ขอบคุณมากๆครับ
เฮาต้องบ่ต้องต้มด้นพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ต้มเพราะว่าปะอ่าพาละไงมันไข่หัน
เบอร์
พอดีอ่อนๆแซ่บโลด คันต้มล้มนี่ หยาบ
โอ้ลังคนบ่ลังคนบ่บ่ได้กินเลยนี่ลังคนนี่
เออแอบถ่าย
โอเค
ลังคนบ่กินได้นี่ เป็นหยังมีหัวมีหัวผักบัว หัวหอม
เครื่องสำอาง
บ่ได้มีดอก
อ๋อ
เอาสรุปแล้วบ่ได้กินบ่
เอาเอา
ให้พี่น้อง
กินได้อยู่จีแกะเอา เอาออกไป กินเนื้อหน่อยก่อน เอาบวงขึ้นมาให้เขา
อ๋อกินเป็นตาแซ่บขนาด
เอามากรอก
ใบมะกอก
มันบอก
ไปเนี่ยมัน
ยอดมะกอก
น้ำมะกอกอ่ะ
นั่นเขา
หยอดเลย
นี่นี่นี่
กิน
ใหญ่น้ำหอดบ่อยากทันและหอยเชอรี่ก็ได้ คันแม่นปลาหมอคางดำมาบึงคานนี่ปัดจ้ะ บันเทิงเลยเถอะ
ถ้ามาแดกคุณทิน
ภาพแดกคุทิศ
ใครอยู่คุณทิน
ข้างดำก็สิเป็นข้างแหล่หมดแล้ว
ข้างดำก็จะเป็นข้างเหลือง <laughs> ยาน
ข้างเหลืองหมดแล้ว ปบนำบ่ทันแล้ว
อันนี้เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพ
เข้ามาแนวใด
หับคู่งานนะเจ้าภาพเนี่ย
อ่าจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญ
บ่ออกกำมา
มีทั้งเขามีทั้งเวทสุยางโอ้ย
ของแข็งอ่ะ
คุ้มเนาะมะมาเฮือนหมูนี่นะ
กินแล้วนะ
อืม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไปหาเองกินเอง บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้าบ้านเฮามีขายเอา
ป่านเขามีอย่างนั้นแล้ววะ
ถ้าบอกพีทเขาโทษอะไร
น้องเพิ่นยังอายกล้องอยู่นะ มาเด้อกินต้มหอย ต้มหอยคัน
เด้อพี่น้อง
ต้มมาครับ
ต้มหอยคันเด้อพี่น้อง เอาหยอก
ซุ่มสักมันอยู่
หอยใหญ่นี่ มาเด้อพี่น้อง
บลูเบอร์รี่เนาะ
เออคือดีไหม
อืมหัวทั้งดังเลยแจวมา
ตายแล้ว
เออ หน่วยบักใหญ่
มวย เปิดเช้าจะแบบพอดีเนาะ
นี่
ตายแล้ว
พอดีเจ็บท้อง
ล่างเลยตอนนั้นหนัก
อ๋อนี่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  ก้อยกุ้งก้อยกุ้งโอ้ย กุ้งบึงขาหมูกับมาบุครบกันซ้ำ
เจ้าของกุ้งบ่มากมัน
ใช่หัว
หมู
ทำอะไร
ยัง กอมเมียนอนอยู่ กินกันเด้อนี่
อ่าก้อยกุ้ง
บอกว่า
อืม
บอกว่าเรามาเล่าอันเราไปเบิ่ง